ถัดมาครับ reporting progress นะครับ ในการประชุมบางครั้งเรามีความจำเป็นที่ต้องรายงานถึงกระบวนการบางสิ่งบางอย่าง ต่อที่ประชุมให้ทราบโดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นไปหมดแล้วมันเป็น past มันเป็นอดีตนะครับ เราจะใช้ past simple เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับพัฒนาการของบางอย่างบางสิ่งบางอย่างนะซึ่งเสร็จสิ้นไปแล้วมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่างนะครับ Our customer base increased in size นะครับนะครับฐานลูกค้าของเรานะเพิ่มขึ้นในลักษณะของขนาดอ่าแล้วก็ตามด้วยช่วงเวลาที่เป็นอดีต last year นะปีที่แล้ว two years ago สอง ปีก่อน in June นะครับในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หรือ between twenty eighteen to twenty twenty นะครับจากระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับมีอะไรอีกบ้างครับ เราใช้ present perfect นะครับต่างกันนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ past simple นะ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับกระบวนการซึ่งยังไม่เสร็จสิ้นอยู่ในกระบวนการนะครับยังคือเริ่มต้นไปแล้วแล้วยังไม่เสร็จสิ้นนะครับอย่างเมื่อกี้สักครู่นี้มันเสร็จสิ้นไปแล้วเอามาเล่าให้ฟังนะครับแต่นี่คือยังเป็นกระบวนการ ตัวอย่างคือครับ Our customer have increased นะครับ during the current quarter or หรือนะครับ for the last two years นะลูกค้าของเราได้เพิ่มขึ้นนะครับระหว่างนะ quarter ปัจจุบันนะครับนี่คือในช่วงหนึ่งใน สี่ ของปีนะครับนะหรือ for the last two years หรือเป็นเวลาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว หรือ since last year เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วหรือ recently เร็วๆนี้นะครับและนั่นนำมาสู่ practice sevenครับ ศึกษานะครับเราดูซิว่าจากประโยคต่อไปนี้เราทำกริยาที่มีให้ด้วยนะครับ ควรจะเป็น past simple บอกถึงความจบสิ้นไปแล้วการให้ข้อมูลไปแล้ว หรือบอกสิ่งที่กระบวนการที่ยังไม่จบสิ้นควรเป็นอะไรนะครับผมจะแปลให้ฟังนะครับเราลองดูซิว่าควรจะเลือกตอบแบบไหน Number one Nagoya market share decreased in size in the last quarter of twenty eighteen นะครับลักษณะของการแบ่งการเป็นส่วนแบ่งการตลาดในนาโกย่านะครับลดลงในเรื่องของขนาดนะครับใน quarter สุดท้ายนะครับในช่วงของหนึ่งส่วนสี่สุดท้ายนะครับของปี สองพันสิบแปด ข้อ สอง ครับ The number of profit warning issued by major companies go up in the current quarter นะครับจำนวนตัวเลขของปัญหาที่ได้รับการเตือนในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยโดยบริษัทที่เป็นผู้นำเนี่ยพุ่งขึ้นไปใน quarter ปัจจุบันนะครับ quarter เดี๋ยวผมจะทับศัพท์บ่อยนะครับหมายถึงในช่วง หนึ่ง ใน สี่ ของปีนะครับ ข้อ สาม The time we spent on customer acquisition go down this year นะครับช่วงเวลาที่ใช้สำหรับการที่จะทำความรู้จักหรือคุ้นเคยกับลูกค้าเนี่ย go down นะครับตกลงไปในปีนี้นะครับ ข้อ สี่ ครับ The size of West Asia workforce increased two years ago นะครับ ขนาดของแรงงานนะครับของ West Asia ก็คือในทางเอเชียตะวันออกตะวันตกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ Hotel Investment spending level off since last year นะครับบริษัทเงินทุน Hotel Liddell เนี่ยได้ทำการจ่ายเป็นลักษณะของ level off คือเป็นการคงที่นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ Complaints declined dramatically since twenty eleven นะครับ การตำหนินะครับได้รับการปฏิเสธอย่างมากเลยในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ The rate of unemployment reached a high in twenty seventeen นะครับ อัตราของผู้ว่างงานคนที่ไม่รับการจ้างนะครับ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด The number of franchises in South Africa rised steadily between twenty sixteen to twenty eighteen นะครับจำนวนเลขของผู้ผู้รับสัมปทานนะครับคือ franchisor เนี่ยใน South Africa เพิ่มขึ้นอย่างอย่างอย่างโดดเด่นเลย อย่างเป็นที่ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด นะครับ Since twenty nineteen, our staff size remained stable นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับลักษณะของขนาดของทีมงานของเรานั้นยังคงคงที่นะครับก็คือไม่เพิ่มขึ้นไม่ลดลงนั่นเองนะครับข้อ สิบ ครับ In twenty nineteen and two thousand and twenty twenty, the cost of parts fall significantly นะครับในปี สองพันสิบเก้า และ สองพันยี่สิบ ราคาของอะไหล่นั้นตกลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็ลองพิจารณาดูว่าควรจะใช้เป็น past simple นะครับหรือเป็น present perfect นะครับถัดมานะครับ Expression used in the meeting สำนวนที่ใช้ในการประชุมครับเนี่ยซึ่งมีโอกาสที่คุณจะใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับและสถานการณ์ประชุมนะครับ จากตรงนี้ครับแน่นอนครับยังคงเป็นลักษณะของประโยคที่ไม่สมบูรณ์ก็ทำการจับคู่ครับ ทางซ้ายเป็นอย่างนี้ทางขวาเป็นอย่างนี้นะครับ จับคู่ว่าน่าจะเป็นคู่ใดนะครับ ซึ่งให้สังเกตลักษณะของการเชื่อมคำนะว่าควรใช้ตัวไหนเชื่อมตัวไหนควรเป็นคำกริยา และสถานการณ์นั้นควรเป็นลักษณะที่เป็นคำถามหรือเป็นประโยคบอกเล่านะครับ ก็ลองตอบดูก็จะเป็นลักษณะการได้มาซึ่งตัวอย่างของของประโยคที่จะใช้ในการประชุมด้วยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ จับคู่ให้เหมาะสมนะครับ และหลังจากนั้นครับให้ทำการนะครับ ระบุว่านะครับที่คุณทำมาทั้งหมด สิบ ประโยคนั้นนะครับ อยู่ในประเด็นไหนนะครับอยู่ในหมวดไหน แบบแรกครับ to interrupt someone to make a point นะครับ เพื่อที่จะขัดจังหวะใครสักคนหนึ่งเพื่อทำการยกประเด็นของคุณ หรือ to ask for the other people's opinions นะครับ เพื่อที่จะถามความเห็นของคนอื่นๆนะครับ หรือ C to stop someone from interrupting นะครับ เพื่อหยุดใครสักคนหนึ่งจากการที่เขาพยายามขัดจังหวะคุณนะครับ หรือ to clarify someone's point นะเพื่อทำการขยายความนะในประเด็นของใครบางคนนะครับสิ่งอยู่ด้านบนนั้นอยู่ในหมวดไหนจับคู่ให้เหมาะสมนะครับ ถัดมาครับ interrupting politely นะครับ interrupting ก็คือลักษณะการขัดจังหวะ แต่คราวนี้เขา polite ก็คืออย่างสุภาพนะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นลักษณะของสิ่งแวดล้อมที่เป็นทางธุรกิจเนี่ย การขัดจังหวะนะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ายอมรับได้แต่อย่างไรก็ตามครับ มันต้องถูกทำอย่างเหมาะสมอย่างสุภาพนะครับ แล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับตัวตัวอย่างนะครับ นั่นคือก่อนการที่จะเริ่มต้นขัดจังหวะนะครับ เราจะมีการกล่าวต่ออยู่ต่อไปนี้นะครับ Sorry to interrupt you นะครับ ขออภัยที่ต้องขัดจังหวะนะครับ หรือ I apologize for interrupting นะครับ ผมต้องขอโทษจริง ๆ ที่ต้องขัดจังหวะ แต่ว่านะครับ สามารถนำไปใช้ได้ หรือนะครับ เมื่อกล่าวไปแล้วสามารถตามด้วยนะครับคำถามเหล่านี้นะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ฟังให้โอกาสว่าเขาจะอนุญาตให้คุณนะครับ หรือปฏิเสธให้คุณที่จะเข้ามาขัดจังหวะพูดง่ายๆคือถามก่อนขอขัดจังหวะได้ไหมนั่นเองนะครับ Could I come in here นะครับ ขอเข้าไปเดี๋ยวได้ไหมหรือ Can I make a point here นะขอผมยกประเด็นได้ไหมหรือ Can I just comment on that นะครับผมขอขอแนะนำตรงนั้นนิดนึงได้ไหมนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังคงมีวิธีการขัดจังหวะโดยที่ไม่ต้องใช้คำก็ได้ เช่น การกระแอมนะครับ Clear your throat นะครับ a coughing help to get someone นะหรือทำการไอเล็กๆนะครับเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งหันมาสนใจคุณก่อนที่คุณจะเริ่มขัดจังหวะเขาเพื่อการยกประเด็นหรือสร้างคำถามนะครับก็เป็นแนวทางในการเรียกว่าขัดจังหวะนะครับเราพักกันสักครู่ครับแล้วเราจะมาต่อในส่วนของ asking for clarification ครับ